สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังต่อนะครับในเรื่องของหนังสือ Good Energy เล่มนี้นะครับ ก็วันนี้มาเล่าให้ฟังบทหนึ่งซึ่งก็กระอักกระอ่วนใจนิดหน่อยที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของ trust yourself not your doctor นะครับทำไมเขาถึงบอกว่าไม่ให้เชื่อแพทย์ไม่ให้เชื่อหมอเพราะอะไรนะครับ ก็เขาเล่าถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตคุณแม่เขาที่เป็นมะเร็งตับอ่อน นะครับประมาณ 13 วันสุดท้าย ซึ่ง เหมือนกับเป็นการพูดคุยระหว่างเขา ซึ่งในฐานะเป็นลูกนะครับไม่ใช่ฐานะของหมอเนี่ยคุยกับคุณหมอผ่าตัด นะครับ แล้วก็คุยกับหมอที่ดูแลเรื่องมะเร็งของคุณแม่เขา ซึ่ง หมอให้คำแนะนำเยอะแยะเลยฮะว่าให้ทำ หัตถการโน่นนี่นั่น ให้นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ให้ ผ่าตัดให้ยาหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วงระยะท้ายๆของมะเร็งตับอ่อนเนี่ยมันทำอะไรได้ไม่มากครับ นอกจากว่า ให้ยาแก้ปวด ให้ยาบรรเทาอาการต่างๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ถามกับหมอว่ายืนยันว่าจะให้ทำแบบนี้จริงๆหรอ แผนการรักษาเป็นแบบนี้จริงๆหรอนะฮะเขาก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่า การที่ หมอแนะนำด้วยแนวทางของหมอ นะครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆของครอบครัวคนไข้ เช่นความสุขของคนไข้นะครับ วาระสุดท้ายเขาจะอยู่อย่างครอบอยู่แบบ มีสติดีอยู่กับครอบครัว หรือว่าต้องอยู่กับติดเตียง ต้องใช้ยาที่ทำให้ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย อยากได้ quality of life แบบไหนในช่วงสุดท้ายในช่วงบั้นปลายของชีวิต นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เรียกว่าเขาทะเลาะกับหมอเจ้าของไข้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็พาคุณแม่มา อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่า หัตถการต่างๆนะครับ รวมถึง checklist ที่หมอให้ทำรวมถึงค่าใช้จ่าย รวมถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของแม่เนี่ย การอยู่โรงพยาบาลในช่วงท้ายสุดของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์ นะครับ แล้วเขาก็ เล่าถึงประสบการณ์อันหนึ่งที่ พอกลับมาอยู่บ้านเนี่ยนะฮะจากบ้านเนี่ยขับรถไป3นาทีเนี่ยมันมีวิวทิวทัศน์ริมมหาสมุทรที่สวยมาก แล้วเขาก็ พาแม่ขึ้นวีลแชร์ไป นะฮะแล้วก็ ให้แม่เขาดูนะแม่เขาขอไปดูว่าที่ที่จะฝังศพของคุณแม่เขาเนี่ยจะฝังตรงไหน ซึ่งมันเป็น location ในวิวที่สวยมาก แล้วแม่เขาก็บอกมาบอกว่า มัน perfect มากแล้วมันก็สวยมากที่จะต้องมาได้มีบั้นปลายชีวิต หรือว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตอยู่แบบนั้นนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกเกิดแนวคิดคำถามขึ้นมาว่า ระบบ นะของทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือยัง หรือว่ามันดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ แล้วเขาก็ พูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งคือเรื่องของ incentive นะครับ incentive คือเรื่องของการที่ เวลาที่เราจะต้อง หมอแนะนำให้ทำอะไร นะครับแล้วคนไข้หรือญาติไม่เห็นด้วยอย่างเช่นแบบขอจะไม่รักษาต่อที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย นะสิ่งที่ คนไข้จะต้องทำหรือญาติจะต้องทำเนี่ยคือต้องเซ็นใบยินยอมอันหนึ่งนะฮะคือเขาเรียกว่า against medical advice นะครับใบยินยอมว่าเราจะรับผิดชอบตัวเองทั้งหมดนะถ้าเกิดว่า เราไม่ทำตามคำแนะนำที่แพทย์แนะนำแล้วก็ตัดสินใจจะออกจากโรงพยาบาลไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง อันเนี้ยมันก็เป็นอันหนึ่งที่ ใบประมาณพวกนี้มันอาจจะทำให้ doctor patient relationship ความสัมพันธ์กันระหว่างแพทย์กับคนไข้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปมันแย่ลงนะครับ นะเขาเคยเข้าใจว่าการทำงานเป็นหมอเนี่ยมันคือการได้ช่วยรักษาช่วยเยียวยาให้คนดีขึ้น แต่พอเขาเจออะไรแบบนี้บ่อยๆหรือว่าเจอประสบการณ์กับตัวเองเนี่ยเขาเริ่มมีคำถามขึ้นมาว่า ระบบนี้มันใช่ไหมนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาเข้าใจนะว่าคนที่เป็นหมอเนี่ยนะครับทำงานหนักมากนะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเบิร์นเอาท์มากนะครับนะมีอัตราการฆ่าตัวตายค่อนข้างสูงนะฮะเป็นวิชาชีพหนึ่งที่อัตราฆ่าตัวตายค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ทุกๆสถาบันนะฮะเขาพูดถึงว่าทุกๆโรงพยาบาลทุกๆสถาบันเนี่ยนะฮะ นะโดยเฉพาะภาคของภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็ เมื่อไหร่ที่คนป่วย นะครับเขาก็จะได้เงินจากการที่มีคนป่วยนะยิ่งป่วยมากยิ่งรักษามาก นะฮะก็เป็นรายได้ของโรงพยาบาลมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เขาถึงเรียกว่ามันเป็นระบบที่มี incentive ที่ทำร้ายคนไข้นะครับนะแทนที่เราจะไปเน้นการป้องกันนะครับแต่ว่าการป้องกันเนี่ย นะมันไม่ได้มี incentive แบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้มาตามพูดตามหนังสือเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมาต่อว่าระบบของเรา <laughs> นะทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ในเรื่องของอะไรที่มันเป็นภาวะฉุกเฉินภาวะเร่งด่วนเนี่ยให้เชื่อ system ให้เชื่อระบบเพราะว่าระบบเราถูกออกแบบมาไว้อย่างนั้นเลยนะครับ นะแต่ว่าถ้ามันเป็น เรื่องที่มันเป็นอะไรที่เรื้อรังเนี่ยนะครับที่มันป้องกันได้ที่มันดูแลได้เนี่ยอย่าเชื่อ อย่าไว้ใจระบบสุขภาพนะครับ เราพูดถึง ตลอด 20 ปีของชีวิตคุณแม่ของเขาเนี่ยนะครับว่า ไปหา ถึงกับที่เมโยคลินิกเนี่ยนะฮะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะในการป้องกันโรคในการตรวจอะไรเนี่ยทุกๆครั้งไปหาหมอก็จะบอกว่าทุกอย่างปกติ normal ดีนะครับแล้วก็ตรวจ biomarker บางอย่างก็อาจจะมียาบางตัวให้นะครับส่วนใหญ่แล้วไปหาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปหาหมอ มีตรวจเจอไขมันสูงก็ไปหาหมอหัวใจได้ยาลดไขมันมา ถ้าเจอน้ำตาลสูงก็ให้ไปหาหมอต่อมไร้ท่อหมอเบาหวานก็ได้ยาเมทฟอร์มินมานะถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับสมาธิสั้นหรืออะไรเงี้ยก็ไปหาหมอทางด้านระบบประสาทก็ได้ยามาอีกตัวหนึ่ง มีรู้สึกเหมือนซึมเศร้าก็ไปหาจิตแพทย์ก็ได้ยามาอีกตัวหนึ่ง นอนไม่หลับนะก็ไปหาหมอเชี่ยวชาญด้านการนอนหลับก็ได้ยานอนหลับมาอีกตัวหนึ่ง มีอาการปวดนะก็ได้ยาแก้ปวดมานะครับมีเรื่องของ ฮอร์โมนผิดปกตินะครับประจำเดือนผิดปกติก็ไปหาหมอนรีเวช นะครับมีน้ำหนักตัวเยอะก็ได้ยามาอีกตัวหนึ่งคือทุกๆโรคก็จะมียาหนึ่งตัวประจำโรคนั้น นะครับซึ่ง การที่มี การรักษาแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ ค่าใช้จ่ายนะฮะในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ทุกๆโรคที่มันว่ามาเนี้ยนะครับมันเป็นโรคที่เกิดจากเมตาบอลิซึมเกิดจากการเผาผลาญ ซึ่งถ้าเราเชื่อในวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเราเชื่อว่าไอการเผาผลาญนี่มันไม่ดีเนี่ยมันสามารถที่จะ มาปรับเปลี่ยนวิธีคิดตรงนี้ได้ว่าแทนที่จะไปรักษาที่ปลายเหตุเนี่ย สามารถมารักษาที่ต้นเหตุได้ นะครับ เขาก็เลยสรุปอย่างนี้เลยฮะถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อรุนแรงนะครับโรคที่เหมือนกับกระดูกหักนะฮะหรือว่า โรคที่มันเกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ไปหาโรงพยาบาลถูกต้องละนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเก่งมากในเรื่องที่จะจัดการกับ ภาวะฉุกเฉินเพื่อจะ save ชีวิตของเราได้นะครับ นะแต่ว่า มันมีเขาพูดถึงอีกบทหนึ่งบทย่อยหนึ่งบอกว่ามันมี bias for action นะครับคือ ระบบการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาว่า นะครับ มันไปมีเรื่องเกี่ยวกับระบบเงินทุนมา support ด้วยนะครับระบบการแพทย์ในยุค 2.0 เนี่ยที่หมอเคยบอก 2.0 เนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับการทำตาม guideline ใช่ไหมครับว่าถ้าไขมันสูงแบบนี้ guideline คือให้รักษาแบบนี้ น้ำตาลสูงแบบนี้ให้รักษาแบบนี้มันทุกอย่างทำตาม guideline นะครับ แต่ว่าเขาไปเจอว่าระหว่างปี 2012 ถึง 2019 นะครับ นะสถาบันที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับ <coughs> ได้พบว่านะครับมีมากกว่า 8,000 งานวิจัย นะครับที่ได้รับ เงินสนับสนุนที่อาจจะทำให้มี bias หรือว่ามี conflict of interest เนี่ย นะครับ ในการที่ทำงานวิจัยออกมาซึ่งเงินสนับสนุนนั้นนะ ได้มาจากบริษัทที่ผลิตยา นะครับแล้ว มีมูลค่าของ conflict เนี่ยมากกว่า188ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งมันแปลความว่าอะไรแปลความว่า ในเมื่องานวิจัยมันถูกดีไซน์ออกมา แล้วหมอเนี่ยก็จะทำตามงานวิจัยอันนั้นนะครับแต่ปรากฏว่างานวิจัยบางอันเนี่ยนะครับไม่ได้ทุกอันนะบางอันเนี่ย มันมีการ support โดยบริษัทยาเองเพื่อทำให้งานวิจัยมันออกมาเนี่ย เป็นไปตามอย่างที่ บริษัทยาอยากจะได้ นะครับฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้จริงเนี่ยนะครับ เราก็เลยต้องระมัดระวังว่าไอ้แนวทางการรักษาหรืออะไรพวกนี้ มันมีการที่ระบบ มันถูกสร้างไว้ว่าให้เราเชื่อตามนั้น นะฮะ แล้วก็ รัฐบาลนะฮะพูดถึงรัฐบาลแล้วรัฐบาลเนี่ยให้ incentive program คือให้เงินสนับสนุนเนี่ย นะครับไปยังการที่ให้ยาที่ทานต่อเนื่องระยะยาวยาเรื้อรังอันนี้พูดถึงรัฐบาลสหรัฐนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย คนได้รับประโยชน์เนี่ยก็คือพวก lobbyist นะครับที่ ให้ทำงานวิจัยทำทุนวิจัยออกมาแล้วก็ล็อบบี้ว่า วิจัยแบบนี้ให้ใช้ยาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็มี เงินใช้จ่ายที่ทางบริษัทยาเนี่ยเขาต้องจ่ายมาสนับสนุนนะครับ แล้วก็ อย่าง เรื่องของโรคบางโรคนะอย่างเช่น โรคที่ก้ำกึ่งว่าจะต้องผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากระบบการจ่ายเงินนะครับระบบการเบิกจ่ายที่รัฐบาลเนี่ยจะ support ให้โรงพยาบาลเนี่ย มันถูกดีไซน์มาว่า ถ้ามีหัตถการเยอะถ้ามีผ่าตัดเยอะมีให้เลือดด้วยมีใส่ท่อช่วยหายใจด้วยมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่ ICU ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งมีหัตถการมากนะครับรัฐบาลก็จะจ่ายเงินนะครับให้กับ โรงพยาบาลนั้นๆมากขึ้นนะครับแปลว่า ถ้าคนไข้ไม่ป่วยไม่มาเขาก็อาจจะไม่ได้เงิน support หรือได้น้อยเดียว นะครับแต่ถ้ามีหัตถการที่ต้องทำเยอะเนี่ย มันก็เลยต้อง เป็นแรงจูงใจ นะครับหรือว่าเป็น performance ของโรงพยาบาลหรือผู้บริหารโรงพยาบาลว่ามันต้องมีหัตถการพวกนี้เยอะๆนะครับตัวหมอเองนะครับก็ได้รายได้จากการผ่าตัดเยอะๆนะครับ นะมีหัตถการเยอะๆก็จะมีแต่ละรายได้นะครับซึ่ง อาจจะ มีหมอบางคนที่ ผ่าตัดเกินกว่าข้อบ่งชี้หรือเปล่านะครับแล้วมันก็เลยทำให้ระบบเนี่ย มันสนับสนุนให้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของรายได้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็คือเรื่องราวที่มันไม่ควรจะเป็นนะครับเขาบอกว่า the biggest lie in healthcare นะฮะการ โกหกที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องระบบ healthcare ก็คือว่า ผู้นำด้านของในวงการแพทย์ทั้งหลายแหล่นะครับ มักจะไม่ค่อยสนับสนุนแล้วก็เงียบๆกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ นะครับนโยบายในการที่จะตัด ลดปริมาณ น้ำตาลที่ให้ใช้ได้อนุญาตให้ใช้ได้ในสินค้าต่างๆในเด็ก นโยบายในเรื่องเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ นะครับ นะมันไม่ได้ถูกควบคุมแบบจริงจังแล้วก็ไม่ได้ถูกควบคุมในเชิงนโยบายนะครับ แล้วก็ ที่น่าตกใจก็คือว่า เงินสนับสนุนนะครับที่สนับสนุนให้กับสถาบันทางด้าน nutrition กับ dietitian เรื่องเกี่ยวกับสารอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ 40% ของเงินสนับสนุนเนี่ยมาจากอุตสาหกรรมอาหารเอง ซึ่งมันก็ทำให้แปลว่ามันมี conflict of interest นะครับ อย่างเช่นมันมีบอกว่างั้นเราลดขนาดของโค้กลงให้ไซส์มันเล็กลงซึ่งดูเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็คล้ายๆสนับสนุนว่าการกินน้ำอัดลมอะไรเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ นะแล้วก็ นโยบายต่างๆพวกนี้นะครับในเรื่องของอาหารแปรรูปต่างๆนะครับซึ่งมันควรจะต้องถูกกำหนดว่าอาหารแปรรูปหรือว่าสารเคมี นะสารกันเสียสารกันบูดต่างๆนะแล้วก็มลภาวะต่างๆเนี่ยนะสารเคมีที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ได้ถูกควบคุมอย่างจริงจังอย่างเพียงพอนะจากนโยบายทางกฎหมาย นะครับภาคการเกษตรนะครับนะสารเคมี ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็พวก สาร GMO นะฮะตัดต่อพันธุกรรมต่างๆเนี่ยที่ถูกใช้ในภาคการเกษตรก็มีผลต่อสารอาหารแร่ธาตุแล้วก็ส่งผลมาต่อเรื่องต่อสุขภาพของคนเราด้วย นะครับซึ่ง นโยบายพวกนี้เนี่ยถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างดีนะครับแล้วก็ลด การสนับสนุนจาก เงินทุนที่มาจากพวกอุตสาหกรรมอาหารเองหรือว่าบริษัทยาเองเพื่อลด bias นะครับหรือว่าลดความ ที่อาจจะมี conflict ที่ทำให้งานวิจัยออกมาเนี่ยมันไม่ตรงไปตามความจริงหรือว่าเอ็นเอียงไปทางบริษัทยาเนี่ยนะก็จะมีปัญหานะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการ กลับมา save ตัวเองก่อนในเมื่อระบบมันยังไม่สามารถถูกปรับเปลี่ยน ให้มันสอดคล้องกับบริบทในการป้องกันโรคได้เนี่ยเราต้องกลับมาดูแลตัวเองก่อนนะครับซึ่งในบทถัดไปเนี่ยเขาจะมาเล่าแล้วว่าเราจะ เริ่มประเมินตัวเองยังไงนะฮะด้วยการดู marker ต่างๆยังไงแล้วก็ เริ่มที่จะจัดการกับเรื่องสุขภาพของตัวเองยังไงบ้างนะครับดูแลเรื่องอาหารการกินยังไงเพื่อให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีเดี๋ยวหมอมาเล่าให้ฟังต่อในตอนถัดไปนะครับ